สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับแล้วก็กลับสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับงวดประจำวันที่5นะครับเดือน4 2565นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของวันที่5นะครับเป็นสูตรเม็ดเดียวมัดรวมสีนอยนะครับเมื่อวานนี้ สูตรเม็ดเดียวผมไม่ได้ลงให้นะครับแล้วมีพี่ๆ FC ถามมานะครับก็เลยวันนี้ก็เลยรีบลงให้นะครับเป็นสูตรมัดรวมสีนอยนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอโทษนะครับพี่ๆลงช้านะครับเพราะว่า มีเช้าในออกกะมาแล้วก็กินยาแล้วก็นอนยาวเลยนะครับพี่ๆนอนยาวเลยนะครับเพิ่งตื่นนะครับตื่นมาก็รีบมาวิเคราะห์แนวทางให้พี่ๆ FC นะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับผม สำหรับสูตรเม็ดเดียววันนี้นะครับพี่ๆตัวเด่นนะครับผมตัวเด่นที่ผมจะให้ไป ให้เด่นไปที่4นะครับ แล้วก็1สายวิ่งรูด ผมให้ไปที่1นะครับพี่ๆเด่น4เด่น1สายวิ่งรูดให้ไปที่1นะครับ1ก็จะมี10 11 12 13 14 15 16 17 18แล้วก็19นะครับพี่ๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสูตร1เม็ดเดียวนะครับ ส่วนที่จะเน้นให้ นะครับ ส่วนที่จะเน้นให้10นะครับ10 19 16 10 16 17 19นะครับ เมื่อวานนี้ออก 1441 วันนี้ก็ไม่แน่นะครับผม นี่เลยนะครับ1นะครับ สำหรับที่จะเน้นให้ในนอยนะครับสลับสูตรเม็ดเดียว นะครับ ที่เด่นนะครับที่เด่นในนอยก็คือ1เนี่ยเด่นในนอยรอบ ในรอบปกตินะครับพี่ๆในรอบปกตินะครับสลับเด่น1นะครับก็คือถ้าใครชอบก็ตามได้นะครับผม ก็คือที่ผมวิเคราะห์ได้ก็คือเด่น1ในรอบปกตินะครับหรือว่าใครไม่ชอบรอบปกติก็จะลองเอาไป เสี่ยงโชคในรอบเฉพาะกิจรอบพิเศษหรือว่า VIP ก็ได้นะครับ สำหรับ3ตัวนะครับ3ตัวผมให้ไปที่4นะครับผมก็จะเป็น410นะครับ419นะครับผมก็ประมาณนี้3ตัวนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับใครชอบตัวเลขค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับพี่ๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับขอให้มีโชคลาภในแนวทางวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ